กับเกม Sylvabeast New World นะครับผม ก็เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ RPG เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมนะทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบ อ่า น่าจะ auto จ๋าเลยนะครับผม นี่มีภาษาไทยด้วย ภาคไทยด้วย อันนี้ก็เป็นการ teaser นะครับผม อ่า นักดาบ นักระบำดาบ กระบี่ก็ได้มั้งทางนั้นนะ นักเวทนะครับ
ท่านร่วมสำรวจความลึกลับแห่งเวทมนต์กับข้า
นักเวทลึกลับ
ต้านไหว
นะเป็นไง ก็ไม่เลือกเลือกเลือกเพศไม่ได้
ที่ตัดผ่านความกลัว
นะครับผม แล้วก็ตัวเกมเนี่ย น่าจะเลเวลสูงปรี๊ดนะครับผม ก็ลองดูแล้วกัน เนี่ย
ตั้งเป้าเล็กๆก่อน แล้วสำเร็จ quest ไวๆ อัพเลเวลง่ายๆจะดีมาก
อ๋อ
ค่อยหาเงินหลายล้าน
ตัวเกมครับ เล่นให้เราเลยนี่ เรามีแค่กดปุ๊บ เห็นไหม รับคงรับ quest ติดตั้งนู่นนั่นนี่ มันมีบอกให้หมดครับเกมนี้สบาย ชิวๆ รับทันทีคืออะไรวะ รับที่อ่ะ เติมตังค์แยะ ปล่อยไปครับผม ตัวเกมครับผม มีจำนวนวิบอกให้นะครับผม ก็คือเราเปิดปั๊บ กด quest ตูมปล่อยได้เลยนะครับ อาจจะมีมาดูเป็นครั้งๆคราวๆนะ แบบว่ามันให้กดนู่นนั่นนี่ แต่ถ้าเพื่อความรวดเร็วนะครับผมก็ไอ้นี่ไปนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นการติดตั้งสัตว์เลี้ยงเออนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน รอดูมันทำ quest ก่อนอ่าตัวเกมครับผมก็มีตะกง skill เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ dash แล้วก็บวกกับ skill ด้านบน buff นะ แล้วก็จะมีท่าไม้ตายแบบนี้ มันคืออะไรวะ เอาแปลงร่าง โอ้โห เป็นไง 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 นี่ นะฮะ ประมาณนี้เลยนี่แปลงร่างนะ แปลงร่างนะ พอก่อนไหม แปลงร่างเนี่ย โอเค แล้วก็มี วี ไอ พี ด้วยนะครับผม อ่า อย่างที่เห็นนะ วี ไอ พี V V V วี ไอ พี นะครับผม ประมาณนั้น แป๊บเดียวเลเวลร้อยกว่าแล้วนะครับผม อย่างที่บอกครับ เกมมันน่าจะมีหลายร้อยเลเวล
รีบไปหุบเขาอสูรกวาดล้างไร้เทียมทานเพิ่มเลเวลรวดเร็ว
นะครับเพราะว่า เลเวลมันเยอะเกินไป
ฟังข้านะ อย่าลืมร่วมทีมกับเพื่อนเพื่อท้าทาย ยิ่งผ่านด่านได้มากเท่าไหร่ ก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นเท่านั้น
โอเคครับผม นี่เป็นการลุยหุบเขานะครับ ไม่รู้ลุยกับบอทหรือคนนะครับผมก็ไปฮะ คืออะไรวะเนี่ย เชียร์อัตโนมัติคืออะไรวะ ช่างมาแล้วกัน ไปครับผมนี่ ตัวเกมครับ ไม่ต้องเอาอะไรมาก auto อย่างเดียว ซูมเข้าซะหน่อย อือฮึ อือหือเอฟเฟกต์อลังการ ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ชึบปั๊บปึ๊บปั๊บ นะฮะ ก็ ทำนองนี้นะครับ ส่วนพวกด้านบนก็จะเป็นพวก status อะไรเงี้ย เออ นะครับ ดู status active นะครับผม อัปเกรด skill นั่นเอง เราก็อัพแบบรวดเร็วไปเลย นะครับ จบจบ passive skill ยังอัพไม่ได้นะครับผมก็น่าจะต้องรอ อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ตัวเกมมีคำว่าสันติตรงนี้น่าจะมีการแบบ พี วี พี นะ อืม โปรประจำวันนะครับผม เรามาดูตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน พวก อันนี้น่าจะเป็นพวกกิจกรรมเซิร์ฟนะ ไปส่ง อ่า เข้าไปลุยบอสอะไรพวกนี้ นะครับ ประมาณนั้น มีการแข่งขันกิล อัพนู่นอัพนี่ เยอะเหลือเกินนะครับผม ตามนั้น เก็บของก่อน ใช้ด่วนนะครับ เออ ได้มาก็ต้องใช้นะไอ้หนู สุ่มรางวัลนะครับผม อ่ะ ก็ ด้านนอกมันไม่ได้มีอะไรมากนะ ช่างมัน อันนี้คืออะไรเนี่ย แมวกวัก ก็น่าจะต้องมีกริ่งหรือไม่ก็มาสุ่มรางวัลนะ ต้องมีกริ่งมาสุ่มรางวัลนะ เติมเพชรนะครับ ตามนั้น <laughs> คืนเพชรหลายเท่านี่ ยิ่งเติมยิ่งคืนนะครับ เพราะว่าอย่างนั้น ไม่รู้คืนจริงเปล่า นะครับ เดี๋ยวยิ่งเติมยิ่งหมดนะครับ ตามนั้น นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เอา วี ไอ พี level สี่ เติมครั้งแรกได้อะไรนี่ ตามนี้เลย อ่า ปึ๊บ ด้านบนมีอะไรบ้าง ก็อาจจะมีของเติมซะเยอะนะเกมนี้ แลกเปลี่ยนสิ ใช้งานด่วนนี่ เรากดมั่วๆเหมือนกันนะครับผม อ่ะ ดันก็ตามเลเวล นี่ วี ไอ พี ครับผม ตามนี้เลย สิทธิพิเศษก็มาดูเอาว่า มันได้อะไร ก็อยู่ที่ว่าจะเติมไหมนะครับผม ตามนั้นเลย โอเคเรียบร้อย ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ ก็แนวทำ quest เอ็ม เอ็ม โอ RPG นะ auto ชิวๆนะครับผมเรามาดูระบบกันบ้างนะ มีอะไรบ้างนะ เท่าที่มีนะตอนนี้แล้วกัน อันดับแรกก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงครับผม นี่สามารถอัปเกรดได้ กดไปเลยนะครับ แล้วก็จัดทีมต่อสู้นะ แล้วก็ตามด้วยวิวัฒนาการนะครับ แล้วก็จะมีพวกสมุดภาพบลาบลาบลา นะครับ สัตว์เลี้ยงแบบเทพๆก็จะอยู่เนี้ย ในนี้แหละ เพราะเราไม่น่าจะได้เทพหรอก <laughs> เจ็บคอเฉย <coughs> โอเคครับผมก็ เอ่อ ปึ๊บ ตัวละครเรานะก็ไม่มีอะไรมาก status <coughs> นะครับ แล้วก็ตามด้วย เอ่อ อันนี้คืออะไรอะ โซมังกร ผมก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ก็มีติดตั้งอุปกรณ์ก็ติดไปครับผม มันจะได้เก่งๆ แล้วก็ทะลวงไป เอาเร็วไปเพื่อน <coughs> ตามนั้นนะครับ เอ่อ ต่อมาเป็นคืออะไรเอ่ย อ๋อ พวก ยานพาหนะก็อัปเกรดได้เหมือนกันนะ อ่า แล้วก็ปีกครับผม อัปเกรดได้เหมือนกัน อันนี้คือ กิล อ่ะ เข้ามาแล้วเหรอ อ่ะ ก็เซ็นสมาชิก นะครับ ค่าพลังเรา สามแสนนะ พวกเป็นล้านแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับ เลเวลพวก สองร้อยกว่า นะฮะ ตามนั้นครับ เกมแนวนี้มันก็เน้นแบบเลเวลเยอะๆไว้นะครับผม เพราะว่าเกมมันเลเวลขึ้นบ่อย นะครับ ตามนั้นเลย พิมพ์นิยมเกมทั่วๆไปนั่นแหละ อันนี้คืออะไร เทมจินคืออะไรวะ อ๋อ ไอตัวแปลงร่าง ประมาณนั้น ก็ยังมีตัวอื่นอีกด้วยนะครับผม ดูดูละ สามารถ เลือกแปลงร่างได้ นี่ไง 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 แปลงร่างเป็นนี่ แปลงร่างเป็นนี่ อ่า มีหลากหลายตัวนะ อ่า แล้วตัวนี้เท่ Shadow นี่เท่ฝ่า ไม่ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นการสร้างไอเทมก็ ใช่ไหม สร้างหรือตีบวกอะ น่าจะเป็นตีบวกมากกว่าสร้างนะครับผมเสริมแกร่งเสริมแกร่ง นะครับคิดว่าน่าจะมีตีบวกแหละ เอ้ยน่าจะมีสร้างแหละ อ่ะมันก็อันเดียวกันในวันนี้ <laughs> บ้าบอ แล้วก็อ่านี่คือหลอมรวม คืออะไรไม่รู้แต่ว่า รู้ว่ามันหลอมรวมได้นะครับผมนี่ ประมาณนั้น นะครับ อ่าด้านบนเลยแล้วกันก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆนะครับเพชรนู่นนั่นนี่นะ เอาเป็นว่าไปลองดูกันเองแล้วกันนะแม่งเยอะเหลือเกิน นะครับ นี่ อะไรทำนองนี้แหละ นะครับผมแล้วก็ วิหารสัตว์ฟรีว่ะเปิดเลย ก็กดกดดูครับผมเผื่อมีของฟรีแบบนี้ <laughs> นะครับ นะเนี่ยมีสุ่มให้สุ่มฟรีอ่ะ กับปลดบทมาดูเรื่อยๆครับผม มีฟรีตอนไหนก็จัดตอนนั้น นะครับ อ่าโอเค ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง อืม อ่านี่เป็นระบบทั้งหมด จนถึงเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมจะมีระบบคู่รัก อ่านะครับ แล้วก็ระบบเพื่อนเกมนี้ใช่ไหม เฮ้ยมังกือว่าเปิดใช้งานดีทั้งนั้นน่ะ อัพดาวได้ไหมไม่ได้ เอาละครับคอสตูมครับผมชัวร์ป้าบ งานนี้ นะฮะก็อยู่ในอยู่ในรูปลักษณ์ โอ้โหรับใหญ่เลย นี่ ขี่น้องมังกือน้อยแล้วนี่เป็นไง วับวับเฟี้ยวเลยนะฮี น้องมังกือนะครับผม อือหือ นะฮะมีอะไรอีกไหม ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อ่ะต่อมาก็เป็น setting เลยแล้วกันก็จะมีเนี่ยปรับภาพ ให้มันสวยสดงดงามไหมเรากดเลยครับผม ตั้งค่าบอทนู่นนั่นนี่ด้วยนะตั้งค่าขั้นสูงนะ ประมาณนี้ โอเคฮะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับผมกับ Sylvabeast เนาะใช่ไหม <laughs> เขียนอะไรวะ Sylvabeast เออ นั่นแหละ นะครับ Sylvabeast เออ นะครับผม โอเค ก็ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปละ นี่ ไปเจอกันหน่อย